สวัสดีค่ะ มาพบกับ HomeDD by Agent J-U เช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่โซนบางบัวทองค่ะ หมู่บ้าน Pleno เวสต์เกต บางบัวทองค่ะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่อยู่ที่ ยี่สิบห้า ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกจุดแปดห้า ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันเป็น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง คันค่ะ ตัวบ้านตั้งอยู่ที่ซอย ยี่สิบสอง นะคะ เป็นบ้านหลังมุมในค่ะ หน้าบ้านไม่ชนใครค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาชมกันเลยค่ะ เนื่องจากบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมนะคะ ก็เลยมีพื้นที่ข้างบ้าน สามารถจัดสวนทำบ่อเลี้ยงปลา หรือทำพื้นที่พักผ่อนสำหรับวันหยุดได้สบายๆเลยค่ะ บรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบมากๆเลยนะคะ เดิมเจ้าของบ้านหลังนี้ได้ทำการติดตั้งน่าจะเป็นบ่อปลาเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาชมในตัวบ้านกันเลยนะคะ โครงการนี้อยู่ห่างจากถนนกาญจนาภิเษกเพียง สอง กิโลนิดๆเองค่ะ เข้าออกเมืองได้ง่ายดายนะคะ อยู่ใกล้ทางด่วนศรีรัชและรถไฟฟ้าสายสีม่วงประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ นี่เป็นตัวโถงของบ้านนะคะ เราติดผ้าม่านมาให้แล้วทั้งหลังค่ะ นี่เป็นส่วนของบ่อน้ำนะคะ ที่เจ้าของบ้านเดิมติดตั้งเอาไว้ค่ะ บ้านหลังนี้มีส่วนต่อเติมเป็นด้านครัวด้านหลังบ้านนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อเติมกันดีกว่านะคะ ส่วนต่อเติมก็จะมีที่ดูดควัน แล้วก็เป็นชั้นวางอุปกรณ์ในครัวเอาไว้ให้นะคะ มีแท้งน้ำ แล้วก็ปั๊มน้ำให้ค่ะ สภาพบ้านค่อนข้างใกล้เคียงกับของใหม่นะคะ ใช้งานได้ไม่นานค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปชมในตัวบ้านกันดีกว่าค่ะ เนื่องจากเป็นบ้านหลังมุมโถงก็เลยค่อนข้างกว้างนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้นสองกันดีกว่านะคะ ชั้นสองจะมีสามห้องนอนค่ะ สภาพบ้านคือน่าจะใช้งานมาน้อยมากค่ะ ด้านขวามือของเราจะเป็น Master Bedroom นะคะ หน้าบ้านของเราจะหันทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ไม่ได้มีระเบียงมาให้นะคะ แต่มีแอร์มาให้หนึ่งตัวค่ะ นี่เป็นวิวหน้าบ้านของเราค่ะ กว้างมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมส่วนถัดไปกันดีกว่านะคะ เป็นห้องน้ำชั้นบนค่ะ ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนที่สองนะคะ ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สาม วิวค่อนข้างดีเลยค่ะ ขนาดจะใกล้เคียงกันค่ะ อาจจะมีคราบบวมน้ำนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนถัดไปกันเลยค่ะ สนใจนัดชมบ้าน หรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เรามีบริการยื่นสินเชื่อให้ฟรีค่ะ ขอบคุณค่ะ